สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ พบกับผมบ่าวเปี๊ยกคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มาหากินอยู่นำส่วยครับ มาหาปลาไล่มองครับ แต่มันก็ได้พอได้กินนี่แหละครับ บ่ได้หลายดอก นี่หิวข้าวแล้วครับ จะปิ้งปลากินข้าวครับ
ก็ได้มาหากิน
ปิ้งปลากินข้าวแล้วบัดนี้
นี่
ทีมงานน้อง
ดูครับ ครับผม
ทีมงานสี่ห้าคนครับ
ปลาซิดเบ็ด
ปลาถืกเบ็ดครับนี่
ปลาก็ได้หลายมั้ย
โอ้ ปลาค่ายน้อยก็ถืกตัวนี้ เสียบได้ ปลาค่ายน้อย นี่ นี่แหละ ปลาค่อตัวนั้น ค่อฟุก
เกลือด้วย
นี่แน่นอนเชฟนี่
ครับ โอ้ ปลาก็ได้ก็บ่หลายดอกครับ โอ้ พอปิ้ง น้ำมันหลายอยู่ครับ
เราไปดูกันนะ โอ้ย ยังวะนะ
เดี๋ยวเอาก่อน
ตัวที่ว่า
สองตัวแล้ว
ตัวผมจัดให้ดี เป็นผลงานเพลง
ตรงนี้มาอีก โอ้ ผ้าหลาย ผ้ายาวพอกันเลย
ตีเบ็ดถ่าครับ
ตีตามเวลาครับ
ตีถ่าปลาสุก เพื่อได้ครับ โอ้ บรรยากาศเป็นตานอนเลยครับนี่
ขึ้นน่ะ เที่ยงบ่ บ่หิวข้าวบ่ ตอนเที่ยง บ่าย ยังบ่เข้าบ่
ปลาครับปิ้งปลา ไปแล้วไปแล้ว ปลาดูน้อย ปลาขาวครับปลา ขาวอีไทย มาเด้อพี่น้อง เขาย้ำใบ
เขาเราก็สิได้เมื่อบ้าน
ไม่ค่อยได้วันใดครับมื้อนี้ ได้พอได้กินนี่ละ ปลาน้ำซวยครับ น้ำซวยครับแบบปลา
ได้หลายปานใดลูกชอบ กินได้ ธรรมชาติสร้างมาให้
ยังฟักยัง
ธรรมชาติสร้างมาให้
ผักอิหยังน่ะ
ยอดเบญผักเบ็ญ
โอ้ยยอดเบ็ดมันพันกับปลา
ฝาดบ่
มันเป็นออกฝาดๆครับแก้วปลาแดก
ปลาหวาน
คัก
ยอดเบญดิบ่เคยกิน
นี่แหละแซ่บ วิถีอีสาน หาอยู่หากินผักสิละผัก บ้านๆผักกระโดนก็มีผักกระโดนก็มี
ผักกะโดนเด้
อันนี้เขาเก็บยอดเบญซื่อๆ
เห็นผักกะโดนอยู่เนาะ
ขึ้นตามธรรมชาติงาเบญ
เนื้องาเบ็น
ฝนตกใหม่พอดี
เบิดเลยมื้อนี้
แมนอันใดมีแมงกินก็เขาก็บ่เอา มีแมงกินมัน เขาก็เลือกกินเก็บใบอ่อนกิน คือสิพอแล้วล่ะซ้ำนี่ครับ งามๆหลายอยู่ครับยอดเบญ นี่ผักกระโดน ผักกระโดนกับยอดเบญจะอยู่น้ำกันมื้อนี้โอ้เหียซ้ำ เดี๋ยวไปล้างสักหน่อยก่อนครับ
<coughs> โอ้เชฟพุกนี่ เป็นจั่งใดนี่
เป็นน่ะ
หือ
เป็นจั่งใดบุนี่
แซ่บขนาด
จับเทด้วย จับกอก
มันจะคำตาเสียให้เราจะกินยังมันนี่
ไหม้แล้วพุ่นน่ะ ไหม้ปลา
เดี๋ยวสุกแล้วนี่
อันนี้ทางนี้ยังบ่สุกเลย
ได้เตรียมการมากินข้าวปลา
เออสุกแล้วเนี่ย
ปิ้งปลา
แล้วปลาขาวอ่ะ ปลาขาวอ่ะ แต่ว่ามันตาขาวนะครับสุกรสครับ เกินสุกละ
น้ำซวยครับ ห้วยหลวง ออกน้ำซวยพู้นแหล้วครับ
คนจวดจวด
ถูกไหม
เอามาครับ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน โอ้ ลืมห้องแคมมันนะ
งานนี้ต้องหมกแพม โอ้ ประตูแก้มมันออกไปนั่นนี่
ก็นั่นนั่นโหด บ่ โหด อันนี้
พันปลาใบกระโดนครับ ใบกระโดน ขาอ่อน
นี่ใบบักเดื่อ โอ้ อันใส่กะหล่ำพุ่นครับ
ครับ เคยไง วางนี่โลด โอ้ย จานก็มีอยู่นะฮะ เออ
นี่
จวดจวด
ใบกระโดนคือว่าเลือกไปไงมาอยู่
โอ้ ใบบักเดื่อเข้าไปไง เอ้า
อันนี้กับปลาครับ ปลาคางโดนนะครับ นี่ครับ ปลาคางโดน
ขอบคุณ
สีจวกรถเนี่ย
โอ้ ปาดออกพี่เบิดว่ะ
โอ้ย ไปปาดยังออกพูน อ๋อ ขอบคุณยินดีนะ อึ๊บ ปาดข้างเลย นี่สิรถ
พี่น้องนี่
อ๋อ
เด้อ นี่เด้อคุณ พันปลา
วางหันกันเลยตัว สุดยอดอะไรนี่
ขอเข้า
ไปยัก
ยอดเบนมันนี่
อย่างแท้เนาะ
กระต่ายนี่กระต่ายพุตีบ้างนี่
ตาพุตีเพราะอันนั้นมาเอา อันนั้นมาให้เตีย
นี่ เนี่ยปลาแดกเนาะ
อุ้ย
ผงชูรสใส่ปะ
สีกปลาแดกก่อน
เนื้อขาวๆเลยครับ
สีกปลาแดกก่อน เฮ้ย
ใส่เป็นตัวรถ เอา ใส่เฮโรอีนนิดหน่อยก่อน โอ้โห
โลแล้วตอนนี้
เฮโรอีนเฮีย
เอาขว้างติ๊กน้ำให้นะ
ตาย ครับ ไอ้ชาวยุทธ
ผงแซ่บ ผงชูรส
แต่หลายแซ่บหลายนี่ครับ ผงเนี่ย
เอากินก่อน
บุ่ง ดูนะ
เอาละ
บุ่ง
ปลอดสารพิษปลอดสารพิษ
<laughs> บุ่งบุ่งบุ่ง ตัวหนอน กินก่อน
ไร้สาร โอ้ใบเบียนเป็น
ไล่ก็ไล่โพด
กล้วย
แน่นอนบัดนี้เนาะ
กล้วย
บอกไผของยัง มันแซ่บอ่ะ
ตะไคร้ มันสิเข้าปากได้บ่เนาะครับนี่น้องบาดนี่เนาะ
น้องซิมมึงผงนัวเด้อ
ขอบปาก
โอ้จับไปเดี๋ยวผงนัวก็ได้ ขี้
ออกละ
โอ้
เขาจำผงนัวทุกพวก
โอ้มันสิแซ่บ
เขา
บ่เดี๋ยวมันต้องใส่เป็นโตพุ่นค่อยแซ่บนี่พุ่นแหละ
ค่อยๆเก็บมันค่อยๆยำเด้อ ที่ว่าบ่บอกว่าท่านที่ถือกั้ง
ครับ เอา ครับ พริกปลาแดก ผงนัวอยู่ใส่ละเมื่อกี้นี่ ไปละ
ครับครับครับ
มามาพี่น้องมามา
กินข้าวปลา
ครับกินข้าว
หาเรากินข้าวปลามันหยุด อลังการไหม
งามมาก เอามาขายเอาไปแนะนำ
บ่ ผมปลาแดก
คักคักคักมันเนี่ย
มึงไปกินอยู่สามมาข้างปานนี้เนาะ
ครับ
เอาไป
ของมึงมั้ย
โอ้
กูไปเสียง
ไปฮัก ใบกระโดน
ตำใส่ปลาโดเบิ่งเนาะ
ต้องซื้อข้าวเหนียวอีหลีหน่อยนะ
ผักซี
เอาครับ
ขอบคุณขอบคุณ
คำนี่
เขือ
เหนียวคัก
ตะไคร้ คา บักเลียนครับบักเลียน
เมี่ยงไว้จนใส่บ่เบิดเลย
โอ้เจะน่าค่อยกินนะครับ ใส่ปลาเข้าไปก่อน
แซ่บหลายแซ่บหลายมื้อนี้พี่น้อง
โอ้ อยู่บนห้องปลาแดกดิบ
ข้าวปลาครับ
โอ้ โอ้เอาหวานหนึ่งบาทต้องสีปลาแดกให้บาทเนาะ เข้าไปเครื่องโตเนาะ
นั่นไงจานนะ
สดน้ำใส่อีก
ลืมนัว
โอ้ย
ขอไปใหญ่ๆดู
ขอปากลมมันเนาะบัดนี้เนาะ
คำแม่อะไร คำแม่อะไรตาชวดได้หน่อย มักจะยอดเบนเนาะ
ปกติไม้นี่มันน่ะ ปลาหลายครับแต่มาน้ำยังหลายอยู่พี่น้อง ก็เลยได้ บ่หลายไปไหนพอได้กินครับ
อีก2 อาทิตย์ ประมาณอีก2 อาทิตย์2 อาทิตย์รู้เรื่อง สีคือเขาพี่น้องสีจั่วมัน ยังใส่ยังอีกแบบปลาใส่แล้วมันนี้
ปลาขาวไทยปลาขาวคุรำหน่อยฮะ
ค่ะ กินค่าละลายนะครับข้อสีมีค่า
เอามันจะค้ำกันนะ คำหนึ่งจะค้ำกัน หากว่าได้คำเดียว
ฮะ
สีใส่ดู
คำตาสวดอ่ะ
นะครับ ใส่ ครับ
มึงใครสูไปใส่
ปลาแดกดิบก็มี ของใคร
ตอนไหนก็ฉัน
กินคำหน่อยมาเสียบตัวเมียง
เนื้อรู้อีสาน หาอยู่หากิน
ว่าเป็นเมียงไทยเมียงธรรมศาสตร์ ไม่เดือ
อันนี้โมเมนพันแหนมเนืองนะครับ พันป่าปลาขาวน้อย
ปลาแดกกับปลาแดกปลาขาวหน่อย
โอ้เหี่ยวลงหมดแล้ว
ปลาแดกปลาน้ำโขง
ใน มา โอ้เข่าก็ติดมือยังใจ
ออกนะ
ว่ากันเด้อพี่น้องเขาติดมือนะ
ไม่เบน บ่เผ็ดปานนี้โอ้มีลูกโดดอยู่บ่ได้ใส่ไหม ลืมข้าวลูกโดดลืมข้าวลูกโดด
นี่ใบหยังก่อนนั่นน่ะ
ใบเดือ ใบเดือพันเมียงบ้านเขาเนี่ย ข้อแซ่บ พันธรรมศาสตร์
ลูกโดดใส่หน่อยนึงดู
ลูกโดดใส่หน่อยนึง
ขาวไทย
มาป่ากัน
ยามนี้บ่มีปลาไข่ครับต้องหน้าฝน
แต่ว่ามันนี่ครับป่าย้ำนี่ป่าน้ำสวย
ใส่อิหยังแน่ระบาดที่นี่
ลืมเขาแล้ว จำเอาเด้อ มันจะได้เขียนซื้อไว้พุ่นนี้จังหน่อยเนี่ย มาใส่ยังตอนใส่ยังไงล่ะ
ไข่เห็นบ่เนี่ย เออใส่มันน่ะ
ใส่ ใครมันจะได้ใส่ปลาต้น
ผักเบ็ญนะ ยอดเบ็ญ
ใส่ปลาไข่ ปลา
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
กินน้ำกันครับ
โอ้ปลาแดกเอาอยู่ไกล
บ่ได้เลยครับอันตรายอันนี้ กลาง
แหงคำใหญ่แหงมาเจอกลางเลย
โอ้ มือนี่แซ่บแซ่บ
มาหากินอยู่ป่า
บางคนก็ยังบ่ฮู้เลยครับคือใบอีหยังที่เขามาเบิ่งมา อันนี้คือใบเบญ กับแก้วปลาแดก
ยอดเบนครับยอดเบน
กินกับแก้วปลาแดกก็ได้กับแก้วปลาร้าก็ดี
ส่วนมากเกิดได้เกิดอยู่น้ำปลาวะ
ผักกระโดนครับนี่เดือ
ลืมสีกปลาแดก ตื่มนัว หมด
จับปึ๊บมันเป็นยังไงคือบ่ติดมือหล่นบ่มีบดเขาเนี่ย โอ้ลุงสีเริ่มบ่ทำงานแล้วครับบัดเนี้ย
มันอยู่ในหอมบัวเขาอยู่ใส่ บังพี่
ยังว่าเลยวะ
มา
โอ้ยังนี่
หักปลูก จุจุจุจังหน่อยจังซี่ครับ
ใส่บักไข่ใส่บักไข่
บ่มันหรอก
นี่ครับ
เอาน้ำปลาแดกมาเทใส่นี่ด้วยอีก
ดื่มน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกเบิด
บ้านหลังนี้กินปลาแดกเก่งเว้ย ปลาขาก็ค่อยๆกินเด้อครับพี่น้องเอ้ย ก้างหลาย
ยำเป็นตัวรส
นี่ก็เริ่ม โอ้นี่ใหม่ข้างหนึ่งละ
น้ำอิดปลา ไม่รับพอดี
เดือนนึง เบิดเดือนเนี่ย
ลูกโดดลูกโดด
นี่เห็ดมอง4 เซนกับ3 เซนเครื่องนี่
ใส่เข้าไปครับ กินคา โอ้มันยังคาอยู่เสียไป
อิ่มคือเก่า
เบิดแล้วปะเบิดครับ อาดเบิดพุ่นมา
หัวไข่ไม่ต้องอะไรปลาดอกกัดใส่เลยเออ
ปิ้งไม่ปลาขาวก็เลย
กัดใส่เป็นคำมันน้ำมันเลย ต้องแทบไม่ต้องปล่อย
มักหลายกัดหลายวะ
บางนี่
อ๋อขอบคุณ
โอ้
ของมึงของกูวะ
นี่ครับ ใส่ปลาแดกเข้าไปครับ ให้นัว
ปลาแดกนัวปลาแดกนัว
ติดปลาแดก กับยอดบิน
เดี๋ยวครับ
ตามด้วย
ตาเหลือก
อลังการ
ถือว่าพันหอมกับแม่นได้นะ พัน ไว้สักก่อน
หักใส่เป็นเครื่อง ปลาเป็นตัว
เอาใช้ค่อยแซ่บ
ขอบคุณ ปิ้งแบบบ่คั่วนะครับนี่ปลาขาวหน่อย ปิ้งอมขี้โอ้ครับ
ผมจะลอยมา
ผมน้ำ
พันอีกจักรอบหนึ่ง กล้วยเขามาอีกรอบหนึ่ง
เผ็ดบักพริกแล้วเนาะ
ฮะเผ็ดบักพริก
โอ้ย
แม่นล่ะคำบักพริกเผ็ดอ่ะ
มันคนเผ็ดว่ะพริกเผ็ดว่ะ
โอ้ยตาหน้าประแดกเซ่ก่อน อ่ะโอ้ยคำนี่คำตาดุน
เขาขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ครับคือขาดบ่ได้นี่คือขาดบ่ได้ของแซ่บ
เอาเดือดวะ
ครับปะ
ตามด้วย หัวชิงไข่หรือตะไคร้
มาไหม
จวด
ฮักเทื่อนั้นคือบ่เผ็ดว่ะเทื่อนี้คือเผ็ดว่ะ
โอ้ย
ช่วงนี้
หยุดงาน
กินข้าวปลาพอได้กินอยู่ครับเพื่ออยากกินก็มาเด้อมาบ่าวเปี๊ยกครับ
โอ้พอแล้วเว้ยอิ่มละ
มานะครับมากินข้าวอยู่หนองคายเหมือนกัน
นี่สวยครับแต่ว่าไม่มาครับ
อิ่มแล้ว
ต่างมาหาปลาเล่นไปน้ำครับ
ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ เพราะว่ามันบ่ได้ป่าครับ ครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ คลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ